เออ
ได้
อ่ะไม่ต้องกอดขนาดนั้นกินเฉยๆตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ตื่นเต้น
แม่เขินแม่ทำตัวไม่ถูก
ไปเลยไหม
อ่ะไปนะ
แม
อ่ะ
่
คุณแม่ค่ะลูกสาวได้มงแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ
<laughs>
ดีใจที่สุดเลย
สวยกว่าแม
ค่ะขอบคุณ
เออ
่
ค่ะ สวยกว่าแม่อยู่ค่ะ
อ้า วันนี้เป็นวันแรกที่เขายอมรับนะว่าหนูสวยกว่าเขาปกติบอกว่าแม่เป็นสาวแม่สวยกว่าหนูอะไรเงี้ยเออ
คุณแม่ค่ะ เออ
เดี๋ยวเอารูปให้ดูสวยมากเดี๋ยวเอารูปให้ดูไม่ใช่นางงามเก่าเขาขี้อายนิด
อืม เออคุณแม่น้ำตา แม่ดีใจ
ค่ะแม่ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้ภูมิใจแค่ไหนคะ
สุดๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ
กรี๊ดเสียงดังไหมแม่วันนี้
แม่แม่กรี๊ดดังขนาดห่างเวทีเป็นร้อยเมตร
เออคุณแม่ค่ะย้อนถามสักนิดนึงวันที่น้อง จะตัดสินใจเข้าสู่วงการนางงาม คุณแม่ให้กำลังใจหรือพูดอะไรกันยังไงกับน้องบ้างคะ
แม่บอกน้องว่าหนูโตแล้วอยากทำอะไรก็ทำเถอะลูก
อืมใช่
เพราะว่าเขาโตแล้วค่ะ
อืมแล้วยังไง
รับผิดชอบตัวเองได้
แล้วที่ผ่านมาคือคุณแม่ให้กำลังใจอะไรยังไงบ้าง
คือเขาเป็นคนที่ เหมือนเขายังไงดีเหมือนเขาจะคอยถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือแม่มุกอะค่ะเขาจะเป็นแบบว่า conservative ก็จะเป็นสมัยเก่าหน่อยๆเนาะ
อืมอืม
ก็จะไม่รู้จักวิธีการแบบว่าพูดแบบเออนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาคือความเป็นห่วงของเขาเขาจะถามว่านอนนอนพอไหมกินอิ่มไหมอะไรอย่างนั้นมากกว่าค่ะอันนั้นก็คือเราเข้าใจกัน ตามนั้นค่ะ
จริงๆอย่างทุกครั้งเวลาที่ช่วงของการเก็บตัวอะไรเงี้ยเราแบบพิมพ์แชทคุยกับแม่เล่าให้คุณแม่ฟังตลอดไหมคะ
ไม่ค่อยจริงๆแล้วอะมุกเป็นคนที่ถ้าโฟกัสคือมุกตั้งใจมากๆแต่จะเช็คประมาณแบบว่าเออสองสามวันอะไรเงี้ยทุกวันแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้โทรตลอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเขาจะเห็นเราเขาฟอแม่มุกอะเป็นคนที่แบบ low technology มากแต่ว่าเขาเล่น Facebook เล่น ไอ จี มีทุกอย่างเพราะว่าเขาจะไว้ดูมุกใช
แปลว่าคุณแม่ก็กด
่
follow ติดตามแม่แม่เพจนางงามเกือบหมด
ถูกต้องได้โอ้นั่งอ่านเป็นเรื่องเป็นราว
ติดตาม
capture บอกว่าคนนี้ด่าลูกแม่อะไรอย่างเงี้ย แม่ใจกระเทยชอบช็อตไม่เป็นไร
เออคือแม่ไม่ได้ส่งแค่ว่าสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอย่างเดียว
เอออุ้ยเขาเอารูปหนูสมัยเด็กอะ
อ่า
เออ
แบบไม่ได้เลยอะแล้วเอาไปลงในกลุ่มอะคือไม่ได้เลย
เออ
คือไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนคลับ หรือว่าเขาเป็น anti fan อะไรอย่างเงี้ยนะใช่
ก็กลัวว่าคนเขาจะไม่เชื่อว่าลูกแม่สวยน่ารักมาตั้งแต่เล็กๆเออ
เออ
อ้าวได้ค่ะ
<laughs>
อืม
ก็บอกกับเขาว่าสู้ๆลูกยังไงความจริงมันก็คือความจริง
เออ
อ๋อ
อืมโอเค
อย่างที่ผ่านมาอย่างประกวดของกรุงเทพด้วย แล้วก็ของภูเก็ตอย่างนี้แม่แม่เกาะขอบเวทีเชียร์ให้กำลังใจ
ค่ะ
ตาม
ตลอด
ลูกตลอดไหมคะ
ตลอดค่ะ นี่เขาก็จะไม่ให้มาแม่ดื้อมาค่ะ
อืมเพราะว่ามุกอะไม่อยากเห็นเขาเสียใจ คือเหมือนเราอะเป็นคนแข่งเองเรารู้ว่าเออศักยภาพเราประมาณไหนอะไรยังไงอะอะไรเป็นอะไรเนาะแต่ว่าคนเชียร์เขาอินแล้วเขาแบบมาจากอุบลเนาะมาจากต่างจังหวัดอะค่ะคือเขาเหนื่อยแล้วเขาต้องมาแบบเห็นลูกแบบเสียใจแล้วเขาเองก็เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมุกก็ไม่อยากให้เขาแบบว่าสัมผัสเหตุการณ์นั้นซ้ำๆเนาะจนแบบว่าสงขลาก็คือแบบ มั่นใจไหมมั่นใจแหละ แต่มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะมันก็คือการแข่งขันมันก็เลยบอกว่าไม่ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวมงก็รู้อะไรเงี้ย
จริงๆ อย่างวันนี้รอบ final มีการแบบขอพรแม่ก่อนไหม
อืม
เงียบไปเลยเนาะเพราะว่ามุกไฟไหม้มากตั้งแต่เช้าคือเราซ้อม blocking กันตั้งแต่แรกเงี้ยค่ะ
คือ ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะ แต่ดูเขาทุกทุกชั่วโมง
อ่า
อืม คือมุกอ่ะเขาอยู่ในด้อมของมุก แล้วทีนี้การส่งข่าวของมุกก็จะเป็นในส่วนของแบบเออทักทายเป็นแฟนในด้อม ซึ่งการทักทายเป็นแฟนในด้อมมุกมุกก็รู้ว่ามันก็เหมือนเป็นการทักทายแม่ไปด้วยในตัว เพราะเขาจะเห็นเราอัปเดตตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบพูดทีเดียวก็คือได้ยินกันครบเลยอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อย่างนี้แม่ก็ช่วยเป็นแอดมินเวลาแบบใครถามตอบเลยน้องมุกใช่ไหมคะ
จะใช้เวลาพิมพ์นานนิดนึง ใช่
<laughs> พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกบ้างบางบางครั้งค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่วันนี้ลูกสาวมงลงแล้วแบบ
อยากพูดอะไรกับเอ่อลูกลูกสาวคนนี้บ้างคะ
เอออยากพูดอะไรอยากบอกเขาไหมอยากให้เขาแบบว่า
เพราะลูกสาวจะต้องไปสู้ต่อในเวที
เออเดี๋ยวต้องไป
ค่ะ
ระดับประเทศ
สู้ต่ออีกนะ
ค่ะ
เลย
มงขนาดนี้
ค่ะ น้องน้องมุกเขาเป็นคนเก่งค่ะ ความสามารถเยอะ ก็เลยเรื่องเรื่องการพูดเขาเก่งกว่าแม่เยอะค่ะ เรื่องการพูดเขาเก่งกว่าแม่เยอะ จะคอยบอกแม่ ความสวยก็
วันนี้ยอมให้วันหนึ่ง
ความสวยวันนี้เขามีมงค่ะ แม่ไม่มี
<laughs>
แม่อวยพรต่อระดับประเทศเลย
เออแม่อวยพรน้องต่อ
ขอให้ลูกโชคดีได้เป็นระดับประเทศระดับอินเตอร์
เออ
ค่ะ
แม่มีเคล็ดลับการเลี้ยงลูกยังไงแม่สวยเก่งขนาดนี้ฉลาดขนาด
ใช่ฉลาดคิดฉลาด
ฉลาด
นี้
พูดขนาด
ด้วย
แม่แม่แม่จะชอบเลี้ยงเขาแบบให้เขาช่วยเหลือตัวเอง
อืม
ให้เขาช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
ทุกอย่างให้เขาช่วยเหลือตัวเอง
จบ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณนะคะพี่
น้องมุกน้องมุก ถ่ายรูปแม่
ภาพภาพภาพนิ่งหน่อยแม่ แม่ภาพนิ่งหน่อย